ผมตัวแทน กลุ่มหนึ่งนายพงศธรพงศรีเคน วันนี้จะมาแสดงละครเรื่องตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เฟรมเกมนี้เล่นไงวะ
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูสอนเดี๋ยวกูสอนบอกมาบอกเลยเกมไหนอ๋อเกมนี้เหรอเล่นง่ายๆเดี๋ยวกูสอน
กูเข้าละขอหน่อยดิ
ของแบบไหนวะ
ไอเทมแหล่
เฮ้ยเขาต้องใส่สูท
ไม่
บ้า
กูขอ
ใส่สูท
กูทำเองไม่เป็นกูใส่ไม่เป็น
โอ้โหนี่เรียบร้อยอย่างเทพไงมีปีกด้วย
ไม่ที่ เอามาอีก
คุยพอแล้วหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
มึงควรจะมีอะไรทำด้วยตัวเองบ้างดิวะ
ไม่
มึงถามแต่เพื่อนไม่ได้
ขอนั่น
เออมึงถามไอ้นั่นดูเผื่อมันจะรู้กูแบบไม่โหดเท่ามันหรอก
ขอของหน่อยขอของหน่อยขอของหน่อยเอาของได้มาเอาของหน่อยเพื่อนเพื่อน
เอาเลย
เพื่อนขอของหน่อยขอของหน่อยขอของหน่อย
นายนายใจเย็นก่อนสิ เดี๋ยวเราให้
พาพาไปพาไปเวลหน่อย
เดี๋ยวเราทำให้
เวลไหนเวลไหน
นายใจเย็นก่อน
เวลไหนเวลเวลเวล
นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่แหละครับ การที่เราไม่รู้จักพึ่งตนเองบ้าง เหมือนดังสุภาษิตไทยพูดไว้ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน การพยายามทำในสิ่งหนึ่ง ด้วยความสุด อย่างสุดความสามารถก่อน ถึงจะสำเร็จผลขอบคุณครับ